สวัสดีครับสหายดนตรีมิวสิคครับผม ผมมีสาวญี่ปุ่นสวยๆมาฝากนะครับผม เป็นสีที่หายากมากนะครับผม ลูกค้าดูว่า sunburst แต่ละตัวมันจะมี sunburst ดำกับ sunburst ที่ออก ผมจำชื่อสีมันไม่ได้ เนี่ย เนี่ยสีมันจะออกโทนประมาณนี้ สีนี้เป็นเป็นสีที่สวยมากเลยนะครับผม sunburst sunburst ดำกับ sunburst มันมีหลาย sunburst นะ มันมี cherry burst ด้วยนะครับผม คือสีนี้ นานๆมันจะมีหลุดมา เนี่ยผมผมไม่เคยได้มาเลย โอ้ยเคยเคยได้มารอบหนึ่งตอนที่ขายอยู่พันทิป แล้วก็เนี่ยกลับมาได้อีกแล้ว ตัวนี้ไม่มีใครเอาผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผม ผมเองยังไม่มีสีนี้เลย แล้วก็อยากเอามาแบ่งปันกันเล่น ใครที่อยากได้กีตาร์สวยๆ vintage Japan ตัวนี้อย่าพลาดนะครับผม รุ่นนี้จะเป็น MD ห้าศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูสภาพกัน เดี๋ยวฟังเสียงก่อน ตัวนี้อยู่ไม่นานนะ ผมบอกก่อนเลย ใครพลาดก็เสียดายมาก แล้วก็สีเป็นสีที่สวยมากนะครับผม ไม่ใช่ sunburst ทั่วไปนะครับ ว้าวแจ๋ว สายที่ติดมาสายมันยังใหม่อยู่ผมเชื่อว่าสายที่ติดมามันดีกว่าสายที่ผมใช้ ใช้อยู่ทุกวันเดี๋ยวผมจะไม่เปลี่ยนให้นะผมจะให้สายนี้ไปเลยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์สิบเอ็ดหรือเปล่าสายมันน่าจะใหญ่ๆหน่อยก็ถือว่าดีนะครับผมนะไม่สิบเอ็ดก็สิบนี่แหละนะครับผม Morris อะโน้ตออกมาชัดมากนะครับผม ตัวนี้ใครพลาดเสียดายเลยนะครับผมไม่มีใครเอาภายในวันนี้ผมเก็บอย่างเดียว <laughs> ผมบอกเลยสวยมากอ่ะผมไล่ดูสภาพกันเลยมือสองมันก็ต้องมีริ้วรอยกันบ้างเป็นตามกาลเวลาของกีตาร์ผมให้สำหรับคนที่พร้อมเท่านั้นถ้าใดไม่พร้อมปล่อยผ่านได้เลยนะครับผม อ่ะผมไล่จากหัวนะครับผมนี่หัวโลโก้สวยลูกบิดจริงๆขัดออกนะแต่ผมไม่ขัด ให้มันคงวินเทจนะครับผม <laughs> เออโลโก้โลโก้อ่าแล้วอ่าตรงนี้หายไปนิดนึงอ่าอย่าไปซีเรียส คือคือผมอะ เวลาขายของอะมันมีอะไรนิดๆหน่อยๆตรงไหนผมก็จะแจ้งทุกจุดนะครับผมเราเราไม่มีการปิดนะคือผมอยากขายของให้มันจบนะครับผมไม่ไม่อยากจะส่งไปแล้วเป็นนู่นเป็นนี่อะเบื่อมากเลยตรงนี้ <laughs> ก็เลยอยากจะให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันมีอะไรตรงไหนลูกค้าก็สังเกตดูแล้วกันนะครับผม อ่าลูกบิดใช้วีนอนนะขัดเลยออกเงาวับเลยนะครับผมอันนี้ผมจริงๆขัดผมก็ขัดได้แหละแต่ว่าผมไม่ขัดอยากให้มันมาเดิมๆให้มันอยู่วินเทจยังไงให้มันอยู่อย่างนั้นถ้าใครชอบแบบสะอาดหน่อยก็ใช้วีนอนนะขัดออกหมดเลยตรงนี้ ตรงหัวมีรอยสะกิดเล็กน้อยอ่าอย่าไปซีเรียสมันมือสองราคานี้ถือว่าเกินคุ้มนะครับผมที่สำคัญสีนี้หายากมากนะครับ อ่าสาย fingerboard ก็ ยังไม่มีไม่มีสึกไม่มีอะไรก็ยังดีอยู่เลยนะครับผมข้อเป็นไม้มะฮอกนะครับผมนี่ไม่มีเยินเลยนะครับ ตรงขอบขอบอาจจะมีบ้างนะเมื่อกี้ผมลืมแจ้งเล็กๆน้อยๆนะครับผมใครที่ซีเรียสเรื่องอ่าริ้วรอยปล่อยผ่านได้เลยนะ อ่าข้อ สวยครับผม อ่ารอยข้อตรงข้อต่อดีแน่นนะครับผมพื้นไม้สวยมากเลยด้านหลัง อ่ะตามนี้เลยนะครับ เต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวทั่วไปนะครับผมเต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวสภาพดีนะครับผมสภาพดีเลยเต็มที่เป็นพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆทั่วไปอย่าไปซีเรียส โอเคข้างๆ สวยครับผม ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีตำหนิเยอะๆไม่มีเต็มที่เป็นพวกขนแมวตัวนี้สภาพดีเลย สภาพสวยนี่ข้างหน้าสวยมากนะครับ เป็นสีที่ผมชอบมาก Morris ทำพวกสี sunburst ออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสวยกว่าพวกยามาฮ่าอีกอันนี้ผมพูดจริงๆเลยมันหรือว่าแล้วแต่คนชอบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะโอเค อ่าพวกตรงบิดอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมอ่าเป็นธรรมดาของกีตาร์ อ่า touching ต่ำเล่นง่าย เดี๋ยวผมวัด touching ให้ก่อน touching เอาลงอีกได้เยอะเลย อ่าผมแต่งไว้ที่ สองจุดศูนย์ ตัวนี้เอาให้แบบเล่นง่ายๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ปึ๊บ อ่า สองจุดศูนย์ นะครับผมจริงๆต้องยกขึ้นอีกให้มันสูงกว่านี้หน่อยนึง สองจุดสอง ก็ได้นะครับผมกำลังดี โอเค เสียงดีมาก ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับผม ห้าศูนย์หนึ่ง Made in Japan นะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย สภาพสวยมากเลยนะครับผมค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยให้สำหรับท่านที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำลูกค้าท่านใดจองปากเปล่าปล่อยผ่านได้เลยนะครับผมขออนุญาตไม่รับนะครับผมนัดดูของวันนั้นวันนี้ทางร้าน ไม่มีการจองทางร้านจะไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้นะครับผมโอเค ถ้าเจอในเพจในกลุ่มลูกค้าทักแชทส่วนตัวได้เลยถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับสวยนะตัวเนี้ยใครได้ไปคุ้มเลยใครที่ชอบสะสมอ่ะสีพวกนี้ใครที่ยังไม่มีอ่ะรีบคว้าไปเลย นานกว่าจะหลุดมาทีหนึ่ง เสียงดีด้วย ผมแนะนำนะเอาไปเปลี่ยนสาย Elixir หรือว่าหาเอ่อหาหาพวกสาย D'Addario ของแท้ใส่ เนื้อเสียงมันจะดีมากเลยผมเปลี่ยนมาให้หลายคนแล้วนะครับผมกีตาร์พวกนี้หาสายดีๆใช้นะครับผม โอเคฝากด้วยครับผมห้าศูนย์หนึ่ง Japan สวยๆขอบคุณมากครับ